สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเรานะคะจะมา present งานเรื่องของยีนและ Gene Express ค่ะ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ คือ หนึ่ง ยีน สอง Gene Express ค่ะ ซึ่ง Gene Express นะคะ เราจะพูดถึง สอง กระบวนการหลักค่ะ คือ หนึ่ง Central Dogma และ สอง พี ที เอ็ม เอส หรือ Post Translation Modification ค่ะ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันนะคะ ยีนคืออะไร ยีนนะคะคือหน่วยทางพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซม เป็นส่วนประกอบสำคัญของ ดี เอ็น เอ มีองค์ประกอบภายในเป็นกรดนิวคลีอิกค่ะ ซึ่งตัวของ ดี เอ็น เอ นะคะจะเกิดจากการต่อเป็นเส้นของโมเลกุลย่อยที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์ทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกค่ะ ยีนนะคะจะอยู่ในทุกเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเลย เหมือนเป็นสิ่งที่คอยป้อนคำสั่งให้เซลล์ไปทำหน้าที่ต่างๆ ให้สมบูรณ์ ซึ่งถ้าเกิดว่ายีนเนี่ยมีการทำงานที่บกพร่องนะคะ ก็จะส่งผลให้เซลล์เนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติขึ้น ยีนนะคะอยู่ใน ดี เอ็น เอ จะทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโต แล้วก็การดำรงชีวิตของเซลล์ หรือกระบวนการที่เราเรียกว่าการแสดงออกของยีน Gene Express ค่ะ ต่อมานะคะ Gene Express ค่ะ Gene Express นะคะคือการแสดงออกของยีน เป็นกระบวนการรวมถึงการควบคุมที่เซลล์ใช้ในการแปลงคำสั่งยีนที่อยู่ในรูปของ ดี เอ็น เอ นะคะ ให้มีการสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีหน้าที่ต่างๆ ค่ะ เช่น โปรตีนค่ะ จะเห็นได้นะคะจากภาพทางขวามือนะคะ ว่าต้นแบบของเรานะคะคือ ดี เอ็น เอ ค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ท้ายสุดที่เราจะได้คือโปรตีนค่ะ Gene Express นะคะ หรือการแสดงออกของยีนค่ะ จะแบ่งเป็น สอง กระบวนการหลักค่ะ คือกระบวนการ Central Dogma และ พี ที เอ็ม เอส หรือ Post Translation Modification ค่ะ กระบวนการ Central Dogma คืออะไร กระบวนการ Central Dogma นะคะ คือกระบวนการหลักในการควบคุมการทำงานของสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยเริ่มจาก ดี เอ็น เอ ไปยัง อาร์ เอ็น เอ เพื่อทำการสร้างโปรตีน โดยขั้นตอนย่อยของกระบวนการ Central Dogma จะมี สาม กระบวนการย่อยค่ะ คือ หนึ่ง ดี เอ็น เอ replication การจำลอง ดี เอ็น เอ สอง transcription การสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ และ สาม translation การสังเคราะห์โปรตีนค่ะ ต่อมานะคะ การการดัดแปลงโปรตีนหลังการแปลรหัสนะคะ หรือเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า พี ที เอ็ม เอส Post Translation Modification ค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกของกระบวนการ Central Dogma กันนะคะ ดี เอ็น เอ Replication การจำลอง ดี เอ็น เอ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้การจำลอง ดี เอ็น เอ นะคะ เราจะต้องรู้วัตถุดิบในการจำลอง ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ เอนไซม์ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ดี เอ็น เอ polymerase สาม สร้าง double strand ดี เอ็น เอ สายใหม่ โดยการนำนิวคลีโอไทด์มาเติมตามเบสคู่สมค่ะ สอง ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นำ อาร์ เอ็น เอ primer ออกและตรวจสอบความถูกต้องของสายใหม่ สาม helicase ถ่างสาย double strand ดี เอ็น เอ ให้แยกออกจากกัน สี่ single strand binding protein หรือ เอส เอส บี สำหรับยึดไม่ให้ ดี เอ็น เอ กลับมาพันเกลียวกัน ห้า ดี เอ็น เอ gyrase หรือ topoisomerase ใช้คลายเกลียว ดี เอ็น เอ เหนือจุดแยกค่ะ หก อาร์ เอ็น เอ primer เป็นจุดเริ่มในการสร้าง double strand ดี เอ็น เอ ใหม่ เจ็ด ดี เอ็น เอ ligase สำหรับเชื่อมสาย Okazaki fragment สำหรับสาย lagging strand ค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอน replication กันนะคะ อย่างแรกนะคะ ดี เอ็น เอ gyrase นะคะ หรือ topoisomerase เนี่ยจะทำหน้าที่คลายเกลียวเหนือจุดแยกค่ะ จากนั้น เอส เอส บี นะคะ จะทำหน้าที่เหมือนหมุดค่ะ เพื่อยึดไม่ให้ตัวของโพลีนิวคลีโอไทด์มีการเข้าเกลียวใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะจะมีการทำงานของเอนไซม์ helicase ค่ะ โดยเอนไซม์ตัวนี้นะคะจะทำจะทำหน้าที่ในการตัดพันธะไฮโดรเจนระหว่างคู่เบสค่ะทำให้เกิดการแยกสายของโพลีนิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์อิสระนะคะ จะเข้าไปจับคู่กับนิวคลีโอไทด์บนแต่ละสายของโพลีนิวคลีโอไทด์ตามเบสคู่สม โดย A คู่กับ T C คู่กับ G และทิศทางการสังเคราะห์นะคะ จะเป็นทิศทาง ห้า ไป สาม เสมอค่ะ นิวคลีโอไทด์ใหม่นะคะ จะเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ในการเชื่อมต่อนิวคลีโอไทด์เป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์นะคะ จะใช้เอนไซม์ ดี เอ็น เอ โพลีเมอเรส โพลีนิวคลีโอไทด์สองสายนะคะ จะพันรอบกันแล้วก็บิดเป็นเกลียวค่ะ เป็น ดี เอ็น เอ สายใหม่ สอง โมเลกุล โดยโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สายเก่าและ หนึ่ง สายใหม่ค่ะ การจำลอง ดี เอ็น เอ แบบนี้นะคะ จะเรียกว่าแบบกึ่งอนุรักษ์หรือ semi conservative replication ค่ะ ต่อมานะคะโอคาซากิเนี่ยพบว่าการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เส้นใหม่นะคะ จะต้องมีการสังเคราะห์เป็น สอง แบบค่ะ ซึ่งการสร้างสายใหม่จะมีความยุ่งยากค่ะ เนื่องจากการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะคะ จะเกิดจากทิศทาง ห้า ไป สาม เสมอ ดังนั้นนะคะ การสังเคราะห์สายหนึ่งจะไม่ยาก แต่อีกสายจะมีความยุ่งยากกว่าค่ะ สายที่ไม่ยากนะคะก็คือ leading strand ค่ะ เพราะว่าเป็นสายต้นแบบนะคะ มีการแยกตัวในทิศทาง สาม ไป ห้า เวลา ดี เอ็น เอ สร้างใหม่นะคะ ก็จะเป็นสายใหม่ที่ทิศทาง ห้า ไป สาม ทำให้สามารถที่จะสร้างเป็นสายใหม่ยาวๆได้เลย ทางด้านรูปด้านล่างค่ะ ทีนี้นะคะ รูปทางด้านบนนะคะ เป็นอีกสายหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นสายต้นแบบที่มีการแยกมาจาก ห้า ไป สาม สายใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ จะต้องสร้างเป็นชิ้นส่วนสั้นๆ ที่เรียกว่าโอคาซากิ fragment ค่ะ จากนั้นนะคะแล้วค่อยเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวเส้นเดียวภายหลัง โดยใช้เอนไซม์ ดี เอ็น เอ ligase สายที่สร้างโดยวิธีนี้นะคะ จะเรียกว่าสาย lagging strand ตามรูปด้านบนค่ะ
ก็มาอยู่ในส่วนของ transcription นะครับ transcription เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกสุดของ gene expression นะครับ ซึ่งถามว่า transcription เนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นขั้นตอนที่ทำให้ ดี เอ็น เอ เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น อาร์ เอ็น เอ นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ซึ่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะถูกขั้นตอนในการ translation ต่อไปเพื่อได้เป็นโปรตีนนะครับผม หรือว่า polypeptide เนี่ยในการใช้งานในระดับเซลล์ต่อไป ซึ่งในส่วนใน part ผมนะครับจะมากล่าวถึงเรื่อง transcription นะครับว่ามีขั้นตอนใดบ้าง ซึ่งหลักๆนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนแรกสุดนะครับ เราเรียกว่า initiation นะครับ ซึ่ง initiation เนี่ยเขาเรียกกันว่าขั้นตอนเริ่มต้นครับ โดยก็จะมีสาย ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอ็น เอ polymerase เนี่ย ซึ่งจะเป็นตัวเริ่มต้นในการที่จะเปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ต่อไปนะครับ ซึ่งการจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้เนี่ย ก็ต้องเกิดขั้นตอนยืดสายครับ หรือว่าขั้นตอนที่ สอง ที่เราเรียกกันว่า elongation นะครับ โดยการจะยืดสายได้เนี่ยก็ต้องมี factor นะครับผมที่เรียกว่าโปรโมเตอร์จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการยืดสายนะครับ โดยยืดสายออกไปเนี่ยก็จะออกไปในรูปแบบการจับคู่เบส ซึ่งในภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของคู่เบสที่จับกันนะครับ ก็คือจะมี template ดี เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ นะครับ จะจับกันโดยอ่า A คู่กับ U G คู่กับ C C คู่กับ G แล้วก็ U คู่กับ A ประมาณนี้ครับ จับกันไปนะครับ ซึ่งการจับกันก็จะมีจุดสิ้นสุดนะครับ ที่เราเรียกกันว่า terminal signal นะครับ หรือว่าในดังภาพนี้เราเรียกว่า terminal termination factor นะครับผม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ สาม ที่เราเรียกว่า termination นะครับผม โดยเมื่อถึงจุดหยุดสิ้นแล้วเราก็จะได้เป็น product ออกมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วเราก็เอาไปใช้ในรูปแบบของไอเอาไปใช้ใน translation ต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นกระบวนการ translation นะคะ โดยก่อนที่จะพูดถึงกระบวนการ translation ขอพูดถึงตัว tRNA ก่อนค่ะ โดยตัว tRNA นะคะ เป็นโมเลกุลที่ใช้ในการขนส่งกรดอะมิโนค่ะ มีปลายสองด้าน โดยด้านแรกนะคะ จะเป็นด้านที่เอาไว้เชื่อมต่อกับกรดอะมิโนค่ะ แล้วก็ด้านที่สองเรียกว่าแอนติโคดอน เป็นด้านที่ไว้ใช้เชื่อมกับตัวโคดอนบนสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ อันนี้เป็นตารางแสดงรหัสพันธุกรรมนะคะ โดยจะเป็นการแปลงรหัสจากรหัสใน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้กลายเป็นกรดอะมิโนค่ะ โดยจะมีความเป็นไปได้ทั้งหมดคือสี่รูปแบบ เช่นตัว เอ ยู จี นะคะ จะแปลงให้กลายเป็นกรดอะมิโนเมไทโอนีนค่ะ แล้วก็เป็น start codon ด้วยค่ะ อันนี้เป็นกระบวนการแรกของกระบวนการ translation นะคะ เรียกว่า initiation ค่ะ โดยจะเป็นการที่ตัวไรโบโซมหน่วยเล็กนะคะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆบนสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ จนกว่าจะเจอ start codon เมื่อเจอ start codon แล้วนะคะ ก็ตัว T tRNA ที่มีตัวแอนติโคดอนที่เป็นเบสคู่สมเหมือนกันนะคะ ก็จะนำเอาตัวกรดอะมิโนมาค่ะ ซึ่งก็คือเมไทโอนีน แล้วเมื่อตัว tRNA ตัวแรกมาเกาะแล้วนะคะ ตัวไรโบโซมหน่วยใหญ่ก็จะเข้ามาเกาะทำให้เกิดเป็น site สาม site ซึ่งก็คือ E site P site แล้วก็ A site ค่ะ เอ่อต่อไปเป็นขั้นตอนการต่อสายค่ะ หรือว่า elongation นะคะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ ตัว tRNA ตัวที่สองนะคะ จะเข้ามาจับที่บริเวณ A site ค่ะ แล้วก็ตัวกรดอะมิโนด้านบนนะคะ ก็จะเกิดพันธะเปปไทด์ค่ะนะ เกิดการต่อสาย แล้วเมื่อตัว tRNA ตัวแรกไม่มีกรดอะมิโนแล้วนะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ที่บริเวณ E site ค่ะ แล้วตัวเอ่อ tRNA ตัวที่สามนะคะ ก็จะนำเอากรดอะมิโนเข้ามาอยู่ที่บริเวณ A site ค่ะ แล้วตัวไรโบโซมก็จะเคลื่อนที่ไปบนสาย mRNA เรื่อยๆค่ะ กระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ เวียนไปเรื่อยๆ ค่ะ กระบวนการนี้นะคะจะเกิดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ stop codon ค่ะ ซึ่งก็คือจะมี UAA UAG แล้วก็ UGA ค่ะ ถึงจะเกิดการหยุดการสังเคราะห์โปรตีน เมื่อเจอ stop codon นะคะ ตัวไรโบโซม ก็จะแยกออกจากสาย mRNA ค่ะ แล้วก็ตัวสายโพลีเปปไทด์นะก็จะแยกออกมาทำให้ได้สายโพลีเปปไทด์ค่ะ ซึ่งจะนำไปเป็นโปรตีนต่อไปค่ะ โดยผ่านกระบวนการ post translation ซึ่งจะกล่าวต่อในหัวข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือ post translational modification พี ที เอ็ม เอส หรือการดัดแปลงโปรตีนหลังการแปลรหัสค่ะ การดัดแปลงโปรตีนหลังการแปลรหัสนะคะ จะเป็นการเพิ่มความหลากหลายในเชิงหน้าที่ให้กับโปรตีน โดยเราจะยกตัวอย่างมา สี่ กระบวนการดังนี้ค่ะ กระบวนการแรกนะคะ คือกระบวนการ phosphorylation ค่ะ phosphorylation นะคะ ก็คือการเติมหมู่ฟอสเฟตให้กับโปรตีน สารที่ได้นะคะจะไปมีบทบาทในการควบคุมวัฏจักรเซลล์ การอะพอพโทซิส การเจริญเติบโตของเซลล์ เป็นต้นค่ะ กระบวนการที่สองนะคะ คือกระบวนการ ubiquitination ค่ะ จะเป็นการเติม ubiquitin นะคะ ซึ่งเป็นโพลีเปปไทด์สายสั้นๆ ให้กับโปรตีน หลังจากนั้นเนี่ยโปรตีนก็จะเกิดการย่อยสลายค่ะ กระบวนการนี้นะคะจะมีบทบาทในการควบคุมอายุการใช้งานของโปรตีนนั่นเองค่ะ กระบวนการที่สามนะคะ nitrosylation ค่ะ nitrosylation นะคะจะเป็นการเติมไนตริกออกไซด์ให้กับโปรตีน ซึ่งจะสร้างเป็น S-nitrosothiol ค่ะ ซึ่ง S-nitrosothiol นี้เองนะคะ ก็จะมีบทบาทในการควบคุมเสถียรภาพของโปรตีน การแสดงออกของยีน แล้วก็การส่งสัญญาณต่างๆ เป็นต้นค่ะ และกระบวนการสุดท้ายนะคะก็คือ proteolysis ค่ะ proteolysis นะคะจะเป็นการเติมเอนไซม์ protease ให้กับโปรตีนที่มีโครงสร้างไม่สมบูรณ์ หลังจากการแปลรหัสมาแล้วค่ะ ค่ะ และกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ